สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับรถจากมมส.เก่าไปมมส.ใหม่นะครับ จากมมส.เก่าไปมมส.ใหม่ก็ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตรครับ มมส.ก็ย่อมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดหนึ่งทางตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีอาณาเขตติดกับจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดขอนแก่นครับ คำขวัญประจำจังหวัดนะครับ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร จอดสี่แยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปแมคโคร ไปไทยวัสดุได้ครับ ไปเสริมไทยก็ได้ครับ แต่ไปไกลหน่อย ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอกันทรวิชัยครับ แล้วก็ไปมมส.ใหม่ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปวัดวังยาวได้ครับ จังหวัดมหาสารคามมีฉายาว่าดินแดนแห่งสะดืออีสานนะครับ ซึ่งจุดกึ่งกลางของภาคอีสานตั้งอยู่ที่บึงกุยหมู่ 13 ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัยครับ นอกจากนี้ยังมีฉายาอีกอย่างว่า ตักกศิลานครนะครับ แปลตามตัวก็คือนครแห่งการศึกษา หรือเมืองแห่งการศึกษาของภาคอีสานครับ แถวนี้ตอนขับรถมาก็จะเจอด่านนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีตำรวจชอบตั้งด่านอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองครับ ถ้าใครมาเส้นนี้ก็ระวังให้ดีนะครับ โดนโบกแน่ จุดเริ่มต้นจังหวัดมหาสารคามเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2408 ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ยกบ้านลาดกุดยางใหญ่ เป็นเมืองมหาสารคาม ให้เป็นเมืองขึ้นของเมืองร้อยเอ็ด คำว่ามหาสารคามเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่แปลงมาจากภาษาไทยลาว คือกุดยางใหญ่ ที่แปลว่าแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยต้นยางขนาดใหญ่ มหาแปลว่าใหญ่ สารแปลว่าต้นยาง คามแปลว่ากุด หรือแหล่งน้ำ โดยมีท้าวกวดต้นตระกูลภวภูตานนท์ณมหาสารคาม เป็นเจ้าผู้ครองเมืองมหาสารคามเป็นคนแรก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อจากมหาสารคามเป็นมหาสารคาม โดยเปลี่ยนจากคำว่าสารที่สะกดด้วยลอลิง เป็นคำว่าสารที่สะกดด้วยรอเรือ ต่อมาในปีพ.ศ. 2412 ให้แยกเมืองมหาสารคามออกจากเมืองร้อยเอ็ด และยกฐานะเมืองมหาสารคามขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ตรงไปกาฬสินธุ์ได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วที่น้ำท่วมใหญ่ ตรงนี้ก็น้ำท่วมด้วยนะครับ เข้าไปถึงบ้านคนเลยครับ จะเจอสะพานนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นวิ่งลอดใต้สะพานกลับรถนะครับ แต่เราขึ้นสะพานนะครับ สะพานนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเข้าไปมอใหม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปมอใหม่แต่เข้าทางข้างมอครับ แต่นี้ผมจะเข้าทางหน้ามอก็ตรงไป ตรงสะพานลอยข้างหน้าก็จะเป็นศาลารอรถนะครับศาลารอรถโดยสาร แถวนี้เขาเรียกว่าตำบลท่าขอนยางครับ ผมเคยมาซื้อมุ้งลวดแถวนี้ด้วยนะครับ มุ้งลวดที่เอาไปซ่อมหน้าต่างนะครับ อยู่แถวเนี้ยครับ ร้านขายมุ้งลวดแบ่งขาย ผ่านสำนักงานเทศบาลท่าขอนยางด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปสารคามนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ไปแล้วจะรู้ อยู่แล้วจะรัก นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงมมส.ใหม่แล้วนะครับ อีกประมาณ 1 นาที 2 นาทีครับ ในปีพ.ศ. 2566 นี้ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็มีเปิดสอนนะครับ ทั้งหมด 19 คณะนะครับ 92 สาขาวิชารองรับนักศึกษาทั้งหมด 10,628 คนนะครับ มีรถสองแถวโดยสารด้วยนะครับ วิ่งส่งจากเมืองเข้ามมส.ใหม่ ถึงแล้วครับ ทางเข้ามมส.ใหม่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ